พามาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะที่น่าประทับใจมากค่ะ ก็เป็นคลิปที่น้องลิสนะคะ ยืนโพสภาพให้ถ่ายรูปอยู่นะคะ แต่ว่าดูสิแสงแฟลชปึ๊บนะคะ น้องหันไปยิ้มให้ใครบางคนอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่ง ไม่ใช่แค่ยิ้มธรรมดา แต่ยักคิ้วแบบนี้เลยนะคะ หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเต้าแสนซนใส่ใครอีกนะจ๊ะ แล้วใครเป็นผู้โชคดีที่ได้รับยิ้มนั้นไปนะคะ นี่ยักคิ้วให้แบบนี้เลยนะคะอ่ะได้เวลาเฉลยแล้วค่ะ ก็แพนกล้องไปแบบนี้วืบโอ้ที่แท้ก็พี่แท้ๆเดินมานั่นเองนะคะ ก็เลยทักทายพี่เขาซะหน่อยค่ะ และที่น่ารักไปกว่านั้นก็คือพี่แทแทยิ้มให้เป็นการทักทายแบบนี้นะคะ เรียกว่าส่งยิ้มกันมาแต่ไกลค่ะ อารมณ์เหมือนแบบส่งซิกกันนั่นเองนะจ๊ะ เพราะอย่าลืมว่าไปทำงานด้วยกันเนี่ยก็เข้าใจอยู่ละค่ะ อะไรเป็นอะไรนะคะ ก็เขาเรียกว่ายังไงอะก็ทำหน้าที่ของกันและกันอะเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่เขาจะให้กำลังใจกันด้วยนะคะ และในที่สุดค่ะจะว่าไปแล้วตรงนั้นเนี่ยก็คือ สำหรับหนุ่มวีกับลิซ่านี่ก็คือถือว่าเป็นคนในวงการเดียวกันเนาะแล้วความฮอตนะคะก็เป็นของทั้งฝั่งวงชายแล้วก็วงหญิงค่ะที่เป็นตัวท็อปทั้งนั้นเลยแหละ ก็เลยไม่แปลกเลยนะคะ ที่จะทักทายกันแบบนี้ก็เป็นสัมพันธภาพค่ะในวงการนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มองในเรื่องความเป็นค่ายคู่ตรงข้ามหรือว่าการหวงศิลปินนะคะ ก็ต้องบอกว่าเราได้เห็นภาพความสัมพันธ์ แล้วก็การทำงานแบบมืออาชีพนะคะ ที่สามารถทำงานร่วมกันได้แบบนี้เลยเอาจริงๆทั้งหมดก็เป็นซีนนะคะ ที่สร้างแรงกระเพื่อมได้ในเรื่องของเรตติ้งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะหลายคนรอจับตาคู่ต่างขั้วแบบนี้มานานแล้วก็คือเขาว่ากันว่า blackpink กับ bts นี่เป็นวงคู่ขนานเนาะแต่การได้เห็นทั้งคู่ออกงานร่วมกันแบบนี้นะคะ มันก็เป็นแบบโอ้โหสีสันที่จัดจ้านในวงการเลย ที่ไม่รู้ว่าอีกกี่สิบปีจะได้เห็นสักครั้งหนึ่งนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเอ้ยมันแปลกอะมันแปลกใหม่แล้วก็มันทำให้วงการ K-POP เนี่ยมีสีสันขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าต่างคนก็ต่างโกยเรตติ้งของตัวเองค่ะ เพราะถามว่าถึงจะมานะคะจากคนละสังกัดก็จริง แต่ว่าการทำงานค่ะให้กับภายใต้แบรนด์เดียวกันแบบนี้นะคะ มันทำให้เห็นเลยว่าความเป็นมืออาชีพอะมันเกิดยังไงนะคะ มันเป็นยังไงต้องทำยังไง ซึ่งต้องบอกว่าทั้งคู่ทำได้ดีมากในแบบฉบับของตัวเอง อย่างการให้สัมภาษณ์สื่อหรือว่าการโพสท่าต่างๆ ก็เป็นในแบบตัวตนที่ตัวเองเป็น หรือแม้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่หลายคนอาจจะแบบฉันรอดูฉันรอดู แต่จริงๆที่ลึกไปกว่านั้นก็คือ ภาพของความเป็นแฟชั่นไอคอนที่ทั้งคู่ต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ เพราะอยู่ภายใต้สายตาที่กดดันของคนทั่วโลกเลย คือหลายคนอาจจะมองว่าโอ๊ยฉันไม่ได้กดดันฉันเชียร์อย่างเดียว แต่จริงๆค่ะไอการเฝ้าติดตามแล้วก็มีสื่อดูอย่างใกล้ชิดนำเสนอแบบนี้นี่แหละ เชื่อเลยว่าเอาจริงๆทั้งคู่ก็กดดันไม่น้อยเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทุกจังหวะทุกนาทีที่ออกมายืนข้างหน้านั้นอยู่ภายใต้การเก็บภาพเอาไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะต้องเป็นความมืออาชีพแล้วก็เป็น inner ล้วนๆเลยนะซึ่งทำให้การแสดงออกมานะได้ดีขนาดนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาบอกจ้าว่าลูกสาวใครเอ่ยนะ ขยิบตานะให้หนุ่มอย่างนี้นี่เองนะคะ จริงๆก็คือความสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกันแบบมืออาชีพ แล้วเราก็ไม่รู้นะเบื้องหลังเขาอาจจะได้แลกเปลี่ยนอาจจะได้ชื่นชมกันก็ได้กับบทบาทของแต่ละคนในวงดังนั้นๆนะคะ ไม่แน่ไม่แน่นะ เพราะขนาดพี่แท้ๆยังแอบเต้นแซวน้องนะเพลงลาลิสาเลย อะไรที่เกิดขึ้นเบื้องหลังอีกเยอะละค่ะที่เราไม่รู้ อยากให้มองเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่านะ อย่าไปแบบ มองแย่ๆให้ตัวศิลปินเนี่ยแย่ไปเลยละกันนะคะ วันนี้เป็นอีกมุมค่ะ ให้รู้ด้วยว่าแสบจริงๆนะคะขยิบตายักไหล่ยักคิ้วแบบนี้ Lisa เท่านั้นล่ะค่ะ Lisa คนเท่ที่ทำได้นะคะ